ถ้าวันนี้คุณต้องเล่นตัว ให้คนมีอีโก้มันอยากได้คุณเนี่ย กฎข้อที่1ครับคุณต้องใช้คำพูดสร้างคุณค่าให้กับตัวเองครับปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อครับคนพูดเป็น จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองต้องการ คนพูดไม่เป็นมักจะไม่ค่อยได้ ในสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่คนส่วนใหญ่มากกว่า 97% ครับที่อกหักเพราะพูดไม่เป็นครับ คนที่อกหักมักเป็นคนที่พูดตรงๆก็หนูเป็นคนพูดแบบตรงๆนะคะอะไรดีหนูก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีหนูก็บอกว่ามันไม่ดีอันนี้ถูกหนูก็บอกว่ามันถูกอันนี้ผิดหนูก็ขยี้มันคำว่าพูดตรงๆกับคำว่าพูดไม่มีกาลเทศะมันคือเส้นบางๆครับ และสิ่งเหล่านี้เราถูกเรียกด้วยศัพท์ที่เพราะว่าไม่มีศิลปะในการพูดครับคุณอาจจะเป็นคนดีนะเจตนาของคุณจะเป็นคนดีคุณอาจจะหวังดีแต่การสื่อสารไม่ดีทุกอย่างเท่ากับศูนย์วิธีการพูดให้ตัวเองดูมีคารมให้คนรู้สึกว่าเอ้ยกลัวเสียคุณไปด้วยแล้วก็เอ้ยต้องดึงคุณเอาไว้ด้วยเช่นประโยคที่หนึ่งครับ ฉันดีใจนะวันนี้ที่เรายังคงเลือกกัน ทั้งที่เราต่างคนต่างมีตัวเลือกมากมาย สองครับคนมากมายเดินเข้ามาหาฉันแต่ไม่มีใครทำให้ฉันสบายใจเท่ากับการอยู่กับคุณ สามครับมีคนเดินเข้ามาหาฉันมากมาย แต่ฉันก็ไม่เลือกเพราะเจอคุณ ฉันจึงไม่เลือกใคร ข้อความลักษณะนี้มันคือการยั่วให้กลัวครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ